เต๋อ ขอพูดชัดๆเรื่องใหม่ดาวิกา โชว์แซ่บแหวกเว้าทุกลุคอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารัก และคบหาดูใจกันมานาน ระหว่าง ใหม่ดาวิกา กับเต๋อฉันทวิชช์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งคู่ ผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง และเราก็ได้เห็นความแซ่บของสาวใหม่อยู่เรื่อยๆ สวมชุดแหวกเว้าโชว์เนินอก โชว์หน้าท้อง โชว์ เอ วี เอส เซ็กซี่ขนาดนี้อยากรู้ว่าหนุ่มเต๋อหวงไหมเอ่ย ล่าสุดสาวใหม่ได้เผยผ่านสื่อว่าภาพต่างๆที่ลงในโซเชียลได้รับกระแสที่ดีมาก ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลย ใหม่ตั้งใจถ่าย ถ่ายรูปเล่นเป็นโปรเจกต์กับพี่สไตลิสต์และพี่ช่างภาพที่รู้จักกันแล้วชื่นชอบผลงาน ก็เลยนัดกันถ่ายรูป อยากทำอะไรแปลกๆ แฟนคลับจะได้เห็น ใหม่ ในหลายมิติ พี่เต๋อเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณพี่เต๋อมากเลยเอาใจไปเลยค่ะ เขาบอกว่าก่อนลงรูปให้เราส่งให้เขาดูก่อน แต่ก็ไม่ได้ทุกรูปนะคะ บางรูปก็ไม่ถามดีกว่า ส่วนเหตุผลที่ต้องส่งให้เขาดูก่อน ไม่ใช่เพราะกลัวเขาเพราะบางทีใหม่ไม่ได้ส่งให้พี่เต๋อคนเดียว ใหม่ส่งให้เพื่อนดูด้วย เพราะเราไม่รู้ว่ามันดีหรือยัง มันดีพอไหม บางทีเพื่อนก็ชอบรูปหนึ่ง พี่เต๋อชอบรูปสองดาวิ ชอบรูปสามก็ลงหมดแบบสไลด์ไปเลย ด้านหนุ่มเต๋อบอกว่า เรื่องเขาแต่งตัวเซ็กซี่ ก็มีส่งมาให้ดูบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นสแกนให้ แต่เขาอยากได้ความมั่นใจมากกว่า เอาจริงๆทุกรูปที่ส่งมาให้ดู สวยทุกรูปส่วนช่วงนี้เขาเซ็กซี่ แต่มุมของผมมองว่าถ้าเขามั่นใจก็เต็มที่เลย ถามว่าหวงไหมตอบว่า ไม่หวงสวยดีครับ